สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางนักร้องชายนะครับ วงหมอลำสาวนะครับ หรือว่านักร้องชายวงของคุณพอพอนั่นแหละครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ นักร้องชายวงหมอลำสาว โดนทัวร์ลงทันที หลังโพสต์อวดสิ่งนี้ที่สวีเดน FC ลั่น หลงตัวเองชิบหาย ป๊าดพี่น้อง แม่นนักร้องชายคนนี้แม่นผู้ใดเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ นักร้องชายคนนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนนะครับ ก็คือน้องวินเนอร์นะครับพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ ความภาคภูมิใจความสำเร็จของเจ้าของที่ได้ไปประเทศสวีเดนนะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นการโพสต์นะครับ หน้าเวทีคนเยอะแยะมากมายนะครับ บอกว่าไม่ใช่ใครจะมาได้ง่ายๆนะ ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ ซึ่งทางเพจจุดดราม่าเพิ่นได้มาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจจุดดราม่านะครับ เป็นการแชร์โพสต์นะครับของทางนักร้องชายนั่นแหละครับ เพิ่นว่าไม่ใช่ใครที่จะมายืนเวทีนี้ได้ง่ายๆ แฮชแท็กนี่คือประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็เป็นรูปนะครับ เพิ่นนั่นแหละครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ นักร้องนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นท่านผู้ชมนะครับ เต็มเลยพี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกว่านี่คือประวัติศาสตร์ บ่แม่นว่าผู้ใดสิมายืนเทิงเวทีนี้ได้ง่ายๆนะ ประมาณนี้นะครับ ว่าง่ายๆก็ต้องเก่งต้องดังนั่นแหละครับ ถึงสิมาได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเพจดราม่าก็เลยโพสต์ถามนะครับ บอกว่ามันยากตรงไหนวะ ขนาดคนที่ไม่มีวีซ่าทำงาน มันยังขึ้นได้เลย <laughs> นะครับ ประมาณนี้ มันยากตรงใดนะครับ คนบ่มีวีซ่ายังขึ้นได้เลยนะครับ หลังจากนั้นพอ FC เห็นก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ บอกว่าคือสิว่าเจ้าของคักเนาะนะครับผม บ่เคยมีวาสนาแบบนี้ พอได้แน่ก็เลยอวดแน่ประมาณนี้นะครับ บางท่านบางคนก็บอกว่าหลงตัวเองชิบหายนะครับ ลำไทยเอ้ย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเนาะครับ FC ท่านแรกบอกว่า เด็กน้อยเพิ่งเคยมีวาสนา เลยอดที่จะอวดไม่ได้ว่าตนได้เล่นในงานนะครับ ท่านต่อมาบอก รอแป๊บ รับรองจะเป็นประวัติศาสตร์แน่นะครับ ความหมายก็หมายถึงถ้าโดนจับนะ เดี๋ยวเป็นประวัติศาสตร์แท้นะครับ ท่านต่อมานะครับ บอกว่าขี้คุยมากลำไทยนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ บอกว่า หลงตัวเองชิบหาย คนอื่นเขาก็ไปกันเยอะแยะ ไม่เห็นมีใคร อวดขนาดนี้นะครับ คนอื่นเขาดังกว่านี้เขายังไม่อวด เป็นแค่นักร้องปลายแถวที่ไม่มีใครรู้จัก เพลงของตัวเองก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเด้อครับผม ก็เป็นความภาคภูมิใจของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เลยออกมาโพสต์นะครับว่านี่คือภาพประวัติศาสตร์ แล้วก็ไม่ใช่ว่าใครจะมายืนเวทีนี้ได้ง่ายๆ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ